ก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำนักเตะที่น่าแลกในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ กิจ ครบรอบฉลอง 2 ปีนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมา เอาเป็นว่ามาดูฝั่งแต้มน้อยก่อนเลยนะทุกคนก็คือแต้มไม่เกิน 500 แต้มนะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาสุดนะครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำนะครับที่คิดว่าไม่ควรพลาดกันนะครับสำหรับแต้มน้อยนะก็จะเป็นในส่วนของมิลินโควิกซาวิกนะครับตัวนี้แลก 300 แต้มเองนะค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะเพราะว่าเป็นตัวที่ส่วนสูงดีมากๆนะครับ stat ต่างๆ ถือว่าใช้ได้ เรื่องของการพุ่งตัว 135 นะครับการตอบสนอง 137 นะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ความเร็วการวิ่งนะครับ 53 ถือว่าโอเคไม่แย่นะครับพลังฟงพลังแฝงก็มีขว้างลูกไกลนะครับก็มาเล่นตัวนี้ได้ผมมองว่าคุ้มแล้วล่ะ สำหรับ 300 แต้มนะมิลินโควิกซาวิกตัวนี้ผู้รักษาประตูก็น่าสนใจนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเอมโบโมนะครับตัวนี้ 200 แต้มสำหรับคนที่แต้มน้อยจริงๆนะครับเล่นได้ตัวนี้ ก็ทำไมถึงเล่นได้นะ เพราะว่าคือเรื่องของเท้าเนี่ย 53 นะครับก็เป็นข้างที่ถนัดนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่ง RW นะครับตัวนี้ก็ส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยถือว่า meta นะครับความเร็วดีแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะครับพลังงานใช้ได้นะครับพลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill เนี่ยก็ 4 ดาวนะครับตัวนี้ ค่าพลังงานด้านในก็ประมาณนี้นะครับความเร็วดีนะไม่แย่เรื่องของการเลี้ยงบอลต่างๆถือว่าโอเคใช้ได้จบสกอร์โอเคนะครับตัวนี้ คุณสมบัตินะครับ Playmaker Work Rate เป็นสูงสูงด้วยนะถือว่าโอเคสำหรับผมมากๆนะสำหรับเอโบโมนะก็ 200 แต้มใครที่มีงบไม่เยอะมีแต้มน้อยๆเนี่ยก็มาแลกได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นแบ็กซ้ายตัวใหม่นะครับของเรอัลมาดริดนะครับก็คือตัวนี้เลยนะทุกคนอ่านว่าอะไรเนี่ยอาวาโลคาร์เลสคาร์เลสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือค่อนข้างจะโอเคมากๆ เพราะว่า แลกถูกทุกคนแลกแค่ 200 แต้มเอง แล้วก็ได้ตำแหน่ง แบ็กซ้ายมาเล่นนะ ความเร็วขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วคุ้มแล้วล่ะเพราะความเร็วเนี่ย131เลยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ ด้วยเรื่องของ stat skill ต่างๆ ก็โอเคใช้ได้นะครับความเร็วดีมากๆนะตัวนี้แล้วก็เรื่องการตั้งรับโอเคนะครับไม่แย่นะทุกคนแล้วก็เรื่องการเลี้ยงบอลตัวนี้ถือว่าโอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับ คุณสมบัตินะครับก็จะมีพยายามเตะลูกข้างสนามก่อนนะครับแล้วก็ work rate เนี่ยเป็นสูงปานกลางนะครับ ก็ผมมองว่าตัวนี้จะเป็นแบบเน้นแบบเกมรุกซะมากกว่านะครับก็อาจจะมีลงมารับบ้างเล็กน้อยนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะ 200 แต้มสำหรับผู้เล่น ที่มีแต้มไม่เยอะก็มาเล่นได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ โจนาธานทานะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะ เพราะว่าแลกค่อนข้างจะถูกเลย 450 แต้มเท่านั้นนะครับ เรื่องของการตั้งรับนะครับ 134 เลย แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกาย 132 นะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องของค่าพลังงานด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เรื่องสภาพความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยมีอยู่แล้วนะ 140 นะครับ การตั้งรับ การ tackle แบบยืน 136 นะครับ แล้วก็เรื่องของการสไลด์แบบ tackle นะครับ 132 นะครับ ตัวนี้ลูกโหม่งนะครับ หรือว่าการโหม่ง138 เลย ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนพูดง่ายๆก็คือแบบ ใครอยากเล่นฟานไดแต่ว่าไม่มีงบนะ ทุกคนก็มาเล่นตัวนี้ได้นะ ผมก็มองว่าเป็นสไตล์เดียวกันดักบอลนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าถือว่าใช้ได้ work rate เป็นต่ำสูงนะครับ ตัวนี้ไม่มีพลังแฝงเนาะ ส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยถือว่าสูงเลยนะครับ 195 น้ำหนัก 94 ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแลกคุ้มนะครับ104 150 แต้มเองนะ ก็มาจัดกันได้นะสำหรับผู้เล่น ที่มีงบน้อยๆนะ เก็บแต้มไม่ค่อยเก่งก็มาจัดตัวนี้ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดิมาโชนะ ตัวนี้ 450 แต้มนะครับ LB เหมือนกันนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็มาจัดได้นะ ที่ขยับ over ขึ้นมาหน่อยนี่นะครับ ความเร็วดีมากๆ แล้วเรื่องของส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยถือว่าโอเคนะครับดิมาโชเนี่ยก็เป็นเรื่องของ AI ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ไม่แย่เลยเนาะ แล้วก็เรื่องของเนี่ยคุณสมบัติเขาเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็มียิงไกลนะครับ ยิงปั่นโค้งนะครับ นี่พยายามเตะลูกข้างสนามก่อน มีฟรีคิกทรงพลังด้วยนะ ไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ แต่ว่า ผมก็เคยใช้ร่างเก่านะ ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ยิงดีมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ work rate เป็นสูงปานกลางนะ ก็แลก 450 แต้มนะ ก็มาจัดได้นะครับ ในส่วนของแต้มน้อยนะครับ ผมก็จะแนะนำแค่ อิมาโชนะครับ มิลินโกวิก ซาวิกนะครับ อิโมโม คาโลเลสนะครับ มีโตนาธานทานะครับ ก็จะมีแค่ประมาณ 5 ตัวนะครับ ในส่วนของแต้มน้อยนะ ทุกคนก็ไปเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่ง แต้มเยอะกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ 500 up นั่นเองนะครับ ก็คือตัวของคาเลสปูโยนะครับ ตัวนี้ 650 แต้มนะ ผมก็มองว่า ทำไมเล่นได้นะ ก็หนึ่งเลยคือแลกถูกนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะประหยัดเลยได้กองหลังไปเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่เล่นได้นะ เพราะว่าเรื่องของคุณสมบัตินะครับ มีเน้น tackle นะ มีโหม่งทรงพลังด้วยนะ work rate ก็ จะเป็นปานกลางสูงนะครับ ตัวนี้เรื่องของค่า stat ด้านในนี่ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของการตั้งรับนะครับ ตัวนี้การ tackle แบบยืนเนี่ย138 เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการโหม่งนะ135 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แย่ ความแข็งแรงนะครับของกาเลสปูโยเนี่ยถือว่าแจ่มมากๆนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ความก้าวร้าวก็ถือว่าโอเคดีนะครับ เอาเป็นว่าสรุปเลยนะ ทุกคนตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ไม่แย่นะครับ ก็จัดกันได้นะ 650 แต้มเท่านั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเอาจริงๆนะทุกคนเนี่ยในเนี้ย แต้มเยอะๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาราโดน่าสลาตันอิบราฮิโมวิชฟันบัตเทนโยเกเลส โซกาเตส ตูราม เอโต้ เดอะบอย ดีอาร์ต กาเลสปูโย เล่นได้ทุกตัวนะทุกคนไม่ว่าจะให้ผมพูดทั้งหมดเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยเล่นได้ทุกตัว นะเพราะว่าอะไรคือ มันอย่างนี้ ก็คือว่านักเตะเนี่ยของแต่ละตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันน่าสนใจหมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรผมก็จะให้เลือกอย่างนี้การที่เราจะเลือกนักเตะเนี่ยเข้าทีมตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ อะไรตัดสินใจได้บ้างอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างทีมผมนะ สมมติตอนนี้นะทุกคนก็คือผมเชียร์ทั้งหมดเลยที่สามารถเลือกได้ก็ใครขาดตำแหน่งไหนก็ไปเอาตำแหน่งนั้นใครขาดกองกลาง CAM CM ก็มาแลกพวกเป็น The Boy โซกาเตสก็ได้ใครที่โอเคอยากอัพกองหน้านะครับก็มาเล่นได้ ใครที่เล่นแบบว่าเอ้ยสายเปิดโขก เอาแบบโขกแบบเน้นๆเลยก็มาเลือกเป็นซาลาตันหรือไบโมวิกได้ใครที่เล่นแบบว่าภาคพื้นบวกกับ ลูกโหม่งด้วยก็มาเล่นฟานบาเทนเพราะว่าอะไรคือซาลาตันกับบาเทนเนี่ย แต้มเท่ากัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นสไตล์ไหนใครเล่นภาคพื้นบวกกับกลางอากาศก็ไปเล่นพวกฟานบาเทนก็ได้เพราะว่าส่วนสูงเนี่ย เขาก็สูงดีนะ188ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แต่เรื่องของการสับตอกพุ่งอะไรผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะพุ่งไหมถ้าผมคิดว่าไม่นะทุกคนอันนี้ในมุมผมนะครับก็ยังอาจจะไม่ได้พุ่งเหมือนแพทก่อนนะครับ ก็แต่ผมก็มองว่าฟาร์มาเทนก็ยังครบเครื่องอยู่นะไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นคู่กลางอากาศก็ได้หมดนะครับส่วนซาลาตันนะครับตัวนี้ก็จะเน้นไปทางแบบสายเปิดโขกเลยเพราะว่าเขาสูงมากๆนะผมมองแล้วก็เลยเหมาะกับเปิดโขกมากกว่ากับภาคพื้นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะใครที่เล่นแบบว่าเอ้ย คนที่เล่นอาจจะรู้นิสัยตัวเองว่าเอ้ยเล่นเกมเนี้ยเล่นสายไหนสายเปิดโขก สายภาคพื้นนะมันก็จะมีอยู่หลายประเภทนะทุกคนอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เอาเป็นว่า เนี่ย ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยหน้านี้ทั้งหมด ผมเชียร์ว่าเล่นได้ทุกตัวอยู่ที่ว่าเราขาดตำแหน่งไหนนะครับ ก็มาเล่นตำแหน่งนั้นนะใครที่ขาด RB อยู่ก็มาเล่นตูรามได้นะทุกคนแบบอยากอัพตูรามก็มาเล่นได้ ใครมีตูรามร่างเดิมอยู่ก็มาเล่นตูรามร่างใหม่ได้นะครับ CAM Maradona นะครับตัวนี้ ใครตอนแรกผมจะไม่แนะนำนะครับแต่ว่าในเมื่อมันมีแผนใหม่มาแผนอะไรนะ3 4 1 2หรือเปล่าที่ มันเป็นกองกลางที่ยืนฝั่งขวาได้หรือไม่ก็เป็นแผน4 2 2 2อันนี้ก็ เอามายืนฝั่งขวาได้เช่นกันนะครับก็เหมาะเหมือนกันนะทุกคนเล่นได้แหละมาราโดน่าผมก็มองว่า 1,500 แต้มเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าจะมีตัวไหนน่าแลกบ้างเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เล่นได้ทุกตัวนะครับเล่นได้หมดเลยนะ ก็อยู่ที่ว่าเราขาดตำแหน่งไหนนั่นเองนะทุกคนไม่ว่ากันนะครับ ยกตัวอย่างของผมเลยผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยขาดตำแหน่งไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูทีมผมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมเล่นก็คือทีมหลักทีมปัจจุบันนั่นเองนะครับเนี่ยดูจากทีมผมปกติแล้วเนี่ยผมจะเอาซอนมายืนตรงนี้ เวลาผมเล่น head to head นะผมก็จะเอาซอนมาเล่นตรงนี้ทีเนี้ยเมื่อสัปดาห์ที่2มันเข้ามาเนี่ยนักเตะเนี่ยผมก็คงคิดว่า กองกลางเนี่ยผมมีคาโนกูซึ่งผมอยากเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับวิธีการแลกนักเตะหรือว่าจะ เลือกนักเตะที่ผมจะเอาเข้าทีมเนี่ยผมมีวิธีเลือกอะไรบ้างหนึ่งเลยคือเราต้องรู้ว่าเราเนี่ย คิดมาก่อนเลยว่าเอ้ยเราอยากเปลี่ยนตัวไหนแล้วเราก็แค่รอกิจนั้นอะทำนักเตะตัวนั้นมาแล้วก็เอานักเตะตัวนั้นออกมาซึ่งตอนนี้ผมอะอยากเปลี่ยนคาโนกูเพราะว่าอะไรคือผมอยากอัพกลาง ซึ่งตอนนี้ผมเล็งไป2ตัวก็คือโซกราเตสกับโทนี่โค้ดนะครับ ก็คือผมจะเล็งแค่2ตัวนี้ เพราะว่ากองหลังเนี่ยผมมองว่ายังไหวอยู่ยังโอเคยังเล่นได้อาจจะรอกิจหน้าหรือไม่ก็รอสัปดาห์ 3-4 ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยผมแลกมาแล้วสำหรับมิลินโควิกซาวิกนะผมก็บอกอยู่ว่า ถ้าผมชอบตัวไหนเนี่ยผมก็จะแลกตัวนั้นเลยนะครับก็เอาเป็นว่า กองกลางเนี่ยผมก็จะอัพเป็นโทนี่โค้ดหรือไม่ก็โซกราเตส2ตัวผม เดี๋ยวผมขอไปชั่งใจก่อนว่าจะเอายังไงส่วนกองหน้าผมก็จะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะซึ่งเอาซอนเนี่ยมาย้ายอย่างนี้ ถ้าผมจะเล่น head to head นะผมจะเอาซอนมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมถนัดแบบนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นอีกแผนหนึ่งเลยก็คือซอนอยู่ที่เดิมนะครับ เอา เปเล่เป็นสำรอง ก็ได้แล้วก็เอาเป็นตรงเนี้ยเอามาเป็นฟานบาเทนแทน 1,250 แต้มนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแผนหนึ่งที่ผม คิดไว้นะครับก็สรุปเลยนะทุกคน วิธีการเลือกตัวเอาเข้าทีมเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างก็คือหนึ่งเลยเราต้องรู้ว่า เราเนี่ยอยากอัพตำแหน่งไหนอยากเปลี่ยนตำแหน่งไหนอันนี้คือเราต้องรู้ก่อนอันดับแรก2เราต้องมีแผน2เสมอเช่น สมมติ เราเลือกที่จะเปลี่ยนตรงกลางแล้ว ตรงกลางมาแบบตัวไม่ถูกใจเลย เราต้องมีแผน2ใช่ ก็คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ถ้าแผนแรก มันไม่มาจริงก็คือพวกโซกราเตสโทนี่โค้ดไม่มา ผมก็เปลี่ยนเป็นแผน2ก็คือเอาฟานบาเทนมาแทนมายืนกองหน้า อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคในการเลือกนักเตะเข้าทีมผมนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยผมก็ ทุกตัวมาเล่นได้หมดแหละนะทุกคนไม่ว่ากันนะครับเนี่ยก็มาจัดกันได้นะทุกคนเอาตามนี้เลยนะก็เล่นได้ทุกตัวนะครับเอาจริงๆผมรับประกันว่าเล่นได้ทุกตัวนะก็อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยขาดตำแหน่งไหนนะก็ไปจัดตำแหน่งนั้นมาเล่นนะแบบหนึ่งเลยก็คือ รอ จนถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับหรือว่าสัปดาห์ที่4นั่นเองนะก็ เก็บแต้มนะถ้าใครทนไหวหรือว่า ทนกิเลสไหวอ่ะก็จัดไปนะครับผมก็มองว่า สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยผมว่ามีตัวอะไรออกมาให้เห็นแน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะทุกคน สำหรับการแนะนำนักเตะที่น่าแลกนะทุกคนก็เอาเป็นว่า ถ้าหากว่าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะทุกคนก็หากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามมาต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ฝากเท่านี้นะครับสวัสดีครับ